โอ้หัดหัดเล่นอยู่ก่อนสักครู่นะเดี๋ยวผมขอทำข้อมูลก่อนโอ้โหเทคโนโลยีมันสูงจริงๆ RayMarine นี่เชื่อแล้ว สังเกตนี่ผมลองตั้งค่าไอ้สามมิติมันจะบอกว่านะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้เพิ่งจับครั้งแรกเลย ขนาดเป้าหมายหมายถึงว่า มันจะบอกว่าเชื้อปลาในระบบสามมิติที่มันลอยอยู่ลอยเท่าไหร่เราสามารถเปลี่ยนขนาดให้ดูง่ายได้ พอเร่งปั๊บสังเกตนะครับสังเกตสามมิติอุ้ย โอ้เป็นธรรมดาเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องหาเวลาว่างออกไปรออีกทีแต่ว่าตอนนี้ให้ดูคร่าวๆก่อน สุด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 จริงๆผมว่าเทคโนโลยีเขาให้มาสูง บอกเลยว่า <coughs> ระบบสามมิติเฉพาะกล่องอย่างเดียวผมว่า สี่หมื่นถึงห้าหมื่นอัพแน่นอนแต่ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าอีกทีนึง สุดครับ นี่ ไม่น่าจะเล่นยากนะผมว่าเพราะผมก็จับนี่ครับเพิ่งรื้อออกมาเพิ่งรื้อออกมาเลยครับผมอันนี้อันนี้อันนี้ห้องห้องส่วนตัวของผม รกรกรกมากแต่ให้เห็นเลยว่าไม่ธรรมดาแน่ครับเดี๋ยวสักครู่ เออเพราะว่าสามมิติผมก็ลงข้อมูลไปคร่าวๆแล้วนะครับนี่ดู นี่ ดูได้ทุกเหลี่ยม อ่า อ่าอันนี้โหมดสาธิตเริ่มจากเราเราจะเริ่มต้นกับโหมดสาธิตกันก่อนนะครับ เออ เดี๋ยวผมไม่ต้องผมไปรออีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้ให้ดูกันคร่าวๆก่อนเพราะว่าผมก็ไม่มีประสบการณ์เรื่อง RayMarine เลยบอกเลยว่าโดยราคามันแล้วจากแต่ก่อน เอื้อมยากบอกเลยครับอาจจะเป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่สามารถเล่นระบบเทคโนโลยีสูงตรงนี้ได้ แต่ตอนนี้เดี๋ยวรู้สักครู่นะครับ